สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแกะเครื่อง Wave ร้อยสิบ i นะครับ เปลี่ยนสปริงนะครับ เปลี่ยนสปริงตัวนี้นะครับ สปริงสตาร์ทนะครับ รุ่น ร้อยสิบ i ครับ อาการที่มันชอบเป็นบ่อยๆนะ เวลาเราสตาร์ทนะครับ มันจะไม่ดีดคืนนะครับ ทีนี้เราก็ เอ่อรุ่นนี้จำเป็นที่จะต้องผ่าเครื่องออกนะครับ ผ่าเครื่องออกเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสปริงนะครับที่อยู่ข้างในเครื่องนะครับ จริงๆแล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็ผ่าออกแค่ฝั่งคลัตช์นะครับ ฝั่งสตาร์ทนะครับ เปลี่ยนสปริงได้เลยนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ มันจะมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นั้นทำให้เราจะต้องรื้อเยอะมากเลยนะครับ ก็คือต้องเอาเครื่องลงนะครับ ถึงจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาถอดกันเลยนะครับ ก็เราก็เอาเครื่องลงมาประมาณนี้นะครับ ถอดชุดเสื้อฝาออกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องรื้อออกทุกส่วนนะครับ ก็ทำการรื้อแค่เสื้อฝานะครับ แล้วก็ชุดฝั่ง เอ่อจานไฟนะครับ มัดข้าวต้มพวกอะไรเงี้ยครับรื้อข้างเดียวออกนะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องรื้อนะครับ ประหยัดเวลานะครับ ก็เร็วด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ตัวใครตัวมัน
เติมมาแมงอยู่ถึง
มันนึกว่าไม่ให้
แกขา
ไม่เกี่ยวอะไรนึกมันนึกว่าไม่ให้อะไรดีครับ
ผม
มันล็อกแล้วมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วได้เบิดได้เบิด
ก็ ชุดไอจานไฟนะครับ ก็พยายามซื้อตัวดูดมาดูดนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาเคาะมาตีนะครับ มันจะเสียหายพวกระบบ พวกเกลียวพวกอะไรนะครับ แล้วข้อมันจะบิดนะครับ ข้อมันก็ไม่ดีนะ ก็แนะนำให้หาซื้อตัวดูดมันจะดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียหายกับ ชิ้นส่วนอะไรนะครับ ตัวละไม่กี่บาทครับ ประมาณสามร้อยสี่ร้อยครับ ราคาประมาณนี้นะครับ
ยางพานอาตีมันเลย
มันก็จะออกมาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเรามาตีมาเคาะนะครับ บางทีมันก็ออกบางทีมันก็ไม่ออกนะครับ กว่าจะออกได้นะครับ พวกเกลียวนะครับ พวกน็อตนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เสียหายนะครับ มันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยเยินนะครับ
เยอะหน้าเยอะหน้าเยอะหน้าไม่ตายแล้ว
<laughs> เจ้าปัญหาคือตัวนี้นะครับ สปริง เราก็ทำการแกะออกมาก่อนนะ มันจะมีแหวนตัวนี้นะครับ มันจะดึงออกเลยไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องงัดเบาๆขึ้นมา งัด
หมาไก่หมากูยังเรียนทับ เอาดีหมาเร็วตัวเร็วมันมากัดไก่อยู่หน้ากู
นี่นะครับ แล้วก็ดึงปลอกตัวนี้มา ปลอกตัวนี้มันจะบังคับไปอยู่แล้วนะครับ
ไก่อยู่หน้ากูเนาะ มาสองตัวกูขายตัวหนึ่ง มันเร็วเร็วตัวเร็วกูหอนไล่ทุบอ่ะ
เราก็จะดึงออกมาแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะดีไปนะครับ เอ่อ ไอตัวที่มันหักเนี่ย มันยังคาอยู่นะครับ มันจะมีรอยร้าวนะครับ มันจะตัวเนี้ยที่ชอบหัก นะครับ มันจะไม่ได้ตกไปในเครื่องนะครับ ถ้าตกไปในเครื่องเราก็ต้องหาเศษตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ไป สร้างความเสียหายในส่วนพวกเฟืองพวกอะไรนะครับ พวกชุดเกียร์ชุดอะไรนะตัวนี้นะครับ
เออมันดึงบ่ดึง
ก็ตัวนี้ดีไปนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องหานะ เราก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็รถก็จะกลับมาใช้งานได้ ปกตินะ
กูจะสองในจังสัตว์ แต่กูหาเรื่องกูโง่เหี้ย
ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าใส่ประมาณไหนนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะ เยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันนะครับ เอาแค่จุดเน้นๆไปเลยนะครับ
โอ้ย
ก็เราจะมาประกอบนี้กันนะครับ
เอาดึงนี่
สอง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  สองเฮ้ยหัวเดียว เดี๋ยวไม่ถึง
แล้วเราก็เอาเอาแหวนนะครับ ใส่เข้าที่เดิมนะครับ นี่ฮะ ก็ตำแหน่งมันประมาณนี้นะครับ เราชุดเกียร์เวลาประกอบนะครับ พยายามดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่ในกระปุกเกียร์นะครับ ในกระปุกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวนี้ไม่ได้มาอยู่บริเวณกระปุกตรงนี้นะครับ มันไปอยู่ตำแหน่งอื่นนะครับ หรือว่าไปอยู่ข้างในนะครับ ถ้าไม่ใช่อยู่แบบนี้นะครับ
ตีมาละตีมาละ
มันจะทำให้
นี่มันทามันดี
ตอนที่เราใส่เกียร์สี่ มันจะวนกลับมาเกียร์ว่างเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าตำแหน่งมันอยู่ถูกต้องนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์สี่นะครับ มันก็จะล็อกนะครับ ตอนตอนเราขี่นะครับ เพราะว่าตอนล้อหมุนมันจะไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นเกียร์ ว่างนะครับ ตำแหน่งนี้นะ พยายามดูด้วยนะตอนประกอบนะ แล้วก็ดูอะไรนะครับ อย่าให้มันหายนะครับ มีแหวนนะครับ พวกนี้นะครับ มีแหวนนะครับ ฝั่งนี้ก็มีแหวนนะครับ เกียร์ขับเกียร์ตามนะครับ มีแหวนรองนะครับ นะครับ พวกนี้มีสปริงนะครับ มีสปริงมีอะไรนะครับ
ดนตรีสายอย่างเดียว
ตัวนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ แล้วทำการล้างนะครับ ล้างเสร็จนะครับ ก็ประกอบเข้าคืนได้เลยนะครับ
ไปหนึ่ง
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน
ไปเรื่อย